สวัสดีค่ะครูบุตรนะวันนี้อาบน้ำเสร็จเดี๋ยวจะมานวดหน้านิดนึงนะเราไม่ได้นวดหน้ามานานแล้วนวดหน้าโดยใช้ตัวละฮะ coconut oil ของเราตัวเนี้ยของครูบุตรเหลือนิดเดียวจะหมดแล้วนะคะแล้วก็มาใช้ตัวนี้ค่ะตัว ตัวอะไรตัวนี้ Copaiba เนาะ Copaiba ตัวนี้บอกเลยว่าคุณสมบัติปลอบประโลมผิวมากแล้วก็จะเป็นตัวลาเวนเดอร์สองตัวนี้นะคะครูบุตรใช้ไอตัวอันเนี้ยสองหยดเองอันนี้สิบหยดนะคะผสมกันกับน้ำมัน coconut oil แล้วก็เนี่ยใส่ไปตั้งนานใช้จะหมดแล้ววันนี้ก็จะมานวดหน้าให้ดูนะคะ ก็คือเราเนี่ยว่างๆอาบน้ำเสร็จก็นวดหน้าซะหน่อยก็หยดไปเลย ลงผิวหน้าไปเลยเพราะเราตอนเราเบนเราก็ใส่น้ำมันอะไรน้ำมันนั่นน่ะ coconut oil เยอะนิดนึงนะคะเพราะว่า coconut oil ไม่มีผลต่อการแพ้นะคะ อันนี้คือบางคนเนี่ยใช้แล้วแพ้เพราะอะไรไปใส่เยอะนะคะเพราะมันเข้มข้นอย่างตัว frankincense copaiba เนี่ยมันจะละลายเนี่ยพวกนี้มันจะเข้มข้นนะคะเนี่ยพอเรานวดหน้าพอทั่วหน้านะเวลาเรานวดนะคะใช้ใช้ที่มันเข้าไปเลยเนี่ยดึงดึงนี้เข้าไป ดึงหางคิ้วเนี่ยตรงนี้ก็ดึงตรงนี้เลยนะคะเนี่ยถ้าเกิดเรามีเวลาเราก็ดึงสักเป็นเซตเซตละสิบทีตรงนี้ค่ะตรงนี้เราก็ดึงเนี่ยคอคอก็เอาขึ้นเลยที่คอบุตรไปไปผ่ามานะคะเป็นโรคทอนซิลนะต่อทอนซิล ไม่ใช่ทอนซิลไปเลยนะเป็นไอเหมือนที่อะไรอะไร เหมือนที่คอหอยพอกอะแต่บุตรยังไม่เป็นถึงเนาะเรียกไม่ถูกมันออกไม่ออกนะนี่ค่ะเราก็นวดนวดให้มันซึมเข้าไปนี้เลยนะเนี่ยแล้วไม่ต้องเช็ดออกนวดให้มันแห้งไปเลยนวดนวดไปเนี่ยเราก็ใส่หน้ามันก็จะมีความชุ่มชื้นเห็นไหมน้ำมันอย่างเงี้ยมันก็จะลงไปในหน้าเราไม่ว่าจะเป็นตัวโคไพบ้าหรือตัวลาเวนเดอร์ลาเวนเดอร์เนี่ยบอกเลยว่าคุณสมบัติของมันเนี่ยปลอบประโลมผิวมากเลยช่วยได้หลายอย่างขนาดเป็นแผลเป็นแผลสดยังใช้ได้เลยถ้าหน้าเราเนี่ยมาถูทุกวันเนี่ยมันนวดนะคะว่างๆแล้วก็นวดนะคะ ขูดนวดเตียงเนี่ยมันสะดวกนิดนึงเพราะว่าไปนวดตรงโต๊ะเครื่องแป้งมันเล็กมันแคบเนาะ นวดเสร็จแล้วนะพอนวดเสร็จแล้วถ้าเกิดสมมติว่าเนี่ยอย่างที่บุตรนวดมาถ้าเรานวดตรงนี้ถ้าเราทำเนี่ยเราใช้แป้งพับโหหน้ามันจะเนียนเลยนะ แค่นี้นวดเสร็จแล้วแต่ทำนี้ค่ะร้านนวดนะตรงหน้าผากก็ต้องนวดออกขึ้นไปเถอะขึ้นไปตรงนี้ใช้แบบนี้เลยนะคะหรือจะทำสองข้างนี้เลยก็ได้ไวยกกระชับขึ้นไปอย่างนี้เลยแล้วเวลานวดนวดหัวคิ้ว ดึงขึ้นไปหัวคิ้วนะแล้วก็ยกขึ้นไปนวดนวดหัวคิ้วยกขึ้นไปตรงจมูกนี่บีบขึ้นไปเลยค่ะนะตรงนี้ ตรงนี้ก็หมดออก นี่ครูบุตรอายุมัน <laughs> มันขึ้นยากแล้วมันหกสิบสามนะคะเนี่ยเนี่ยสมมติพอพอแป้งปุ๊บนะเราก็ใช้แป้งอะไรนะแป้งฝุ่นเนี่ยค่ะ แป้งฝุ่นนะทาไปเลย แป้งฝุ่นทาไปเลยนะเพราะว่าเราอยู่บ้านไม่ไปไหนมันอาจจะไม่ปิดมือนิดแต่ว่าที่เราทาตรงเนี้ย ให้หน้ามันก็เรียกไงมันดูไม่มีน้ำมันนิดนึงแต่มันไม่ปิดนะคะเนี่ยมันยังเห็นรอยยังเห็นรอยนะไม่ปิดแต่ถ้าเป็นแป้งพับเนี่ยจะปิดเลยนะคะจะปิดเลยอืมนะก็จะได้ประมาณนี้ฮะ ถ้าเราทาคิ้ว ไม่ทาได้ข้างเดียวอยู่แล้วเวลาหมดแล้วนะทาคิ้ว ขูดมองไม่ค่อยเห็นอ่ะก็ใช้ลีลีเอาเนาะ นี่ค่ะ ถ้าเราทาคิ้วมันก็มีความคมชัดมานิดนึงนะแค่นี้นะคะโอเคไหมอย่างเงี้ยเห็นหน้าเราไหมคะ